วันนี้เป็นวันที่ หก ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้ยามเช้าตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งค่ะ ดูดวงจันทร์นะคะ กำลังลอยเด่นเต็มดวงเลยนะคะ กำลังจะตกลงไปนะ นี่ค่ะ คือตีห้าครึ่งค่ะ นี่หลังบ้านของพี่อ้อยนะคะ โอ้โห ดูสิ มันลอยเด่นจริงๆ ลอยสวย นี่ ถ้าหากว่าตื่นมาตีสี่ก็คงจะสวยกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่ดวงจันทร์นะคะ กำลังตกดิน นี่ค่ะ สวยมาก ตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะ มันเป็นลมที่บ่งบอกถึงความแห้งแล้งนะคะ ไม่มีฝน ลมแบบนี้นะ ตอนเช้าๆลมแรงมาก ไม่มีฝนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถนนลงไปแม่น้ำนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ ติดกับบ้านพี่อ้อย พี่อ้อยเรียกว่าบ้านทรายทอง เพราะว่าบ้านเขาสวย แล้วเขาอยู่คนเดียว เหมือนพี่อ้อยเลย พี่อ้อยก็อยู่คนเดียว อันนี้คือหลังบ้านพี่อ้อยเป็นสองชั้นนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเป็นตึกสองชั้น แล้วเลื้อยลงไปข้างหน้าเป็นหนึ่งชั้นค่ะ ข้างหน้าเนี่ยมีสี่ห้องนอน แล้วก็มีห้องโถงใหญ่ แล้วข้างบนนี้มีสาม สามห้องนอนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนมีห้องน้ำข้างบนด้วย นี่มีเทอร์เลตออกมา มีระเบียงออกมา นี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะ มันไม่ใช่ถนนใหญ่ค่ะ ถนนซอยของตำบลนะ เป็นถนนหลักนะคะ ที่จะไปเข้าอำเภอนะ หรือไปหมู่บ้านต่างๆ ไปตำบลลาดยานะคะ รถจะวิ่งตอนเช้าๆ วิ่งออกไปทำงาน เดี๋ยวก็วิ่ง เดี๋ยวก็วิ่งไปนะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นจะมีรถเยอะ แต่ตอนกลางวันไม่ค่อยมี เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ที่เขาถากถางกันแล้วค่ะ เขาเก็บผลแล้วเขาก็ทำใหม่นะคะ โอ้โห มันสวยค่ะ โอ้โห ลมแรงมาก ได้ยินเสียงลมไหมคะ นี่ค่ะ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ลงไปในแม่น้ำนะคะ เนี่ย เป็นบ้านเศรษฐีที่เขาขอเป็นขยายเขตออกไป บ้านเศรษฐีบ้านคนนี้เขามีโรงงานทำพลาสติกที่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ ที่มองเห็นสีขาวนู้นค่ะ ทั้งฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นนะคะ นั่นคือราชภัฏนะคะ นี่ค่ะ คือราชภัฏ ราชภัฏก็คือมหาลัย มหา มหาวิทยาลัยครูราชภัฏของจังหวัดกาญนะ นู่นค่ะ ดูสิ ดวงจันทร์ก็คล้อยลงไปนะคะ โอเค เอาแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ตอนเช้าๆ พี่อ้อยตื่นมาตั้งแต่ตีสี่แล้ว แต่ก็ไม่รู้อะค่ะว่ามีพระจันทร์สวยอย่างเงี้ย แต่พระจันทร์เนี่ยนะ ลอยเด่นเหมือนจะเอื้อมได้เลย ไม่เคยเห็นแบบนี้ค่ะ มันบ่งบอกถึงความแห้งแล้งนะคะ เนี่ย บ่งบอกถึงความแห้งแล้งที่จะมาเยือนนะคะ ไม่มีฝนเลยค่ะ ตั้งแต่เดือนมกรามาก็ฝนเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูซิลมแรงไหมคะเนี่ย ต้นไม้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรง ต้นประดู่ค่ะ ต้นประดู่ เนี่ยนี่ก็หลังบ้านพี่อ้อยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสองชั้นไม่มีใครขึ้นไปเลยค่ะสิบห้าปี ไม่เคยมีค่ะเพราะว่าเราทำความสะอาดทุกสิบวันนะคะ จ้างคนมาทำความสะอาดกวาดถูเช็ดนะแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ พี่อ้อยก็อยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ค่ะทุกวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ บ้านพี่อ้อยมันลึกเข้าไปนู่นไกลสามสิบสองเมตรค่ะจากหน้าถนนจากหน้าถนนมานะคะสามสิบสองเมตรนะคะ มันลึกมากเลยนะคะสร้างเต็มที่เต็มเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดห้องนอนนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเทอร์เลตตรงนี้ความกว้างของบ้านหลังนี้หกเมตรนะคะ เนี่ยค่ะคือเฉพาะตรงเทอร์เลตเนี่ยนะมาตรงนี้นะคะเนี่ยมาจนถึงนี่หกเมตรแล้วจากนู่นไปไปนู่นไปนู่นไปนู่นเต็มที่เลยนู่นค่ะยี่สิบเมตรนะคะเดินเข้ามานี่ครัวหลังบ้านใต้ถุนเนี่ยโอ้โห มันเดินไกลค่ะเหนื่อย ต้องทำครัวข้างหน้าด้วยค่ะทำครัวข้างหน้าไปแล้วค่ะ นะ โอเคเอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ